ก็สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่รายการเซียนของเล่น ครั้งนี้ ผมก็จะพาท่านนะครับ มาเล่นเกมกระดานเกมใหม่นะครับ ซึ่งก็คือเกมขนส่งแห่งอนาคตนะครับนี่นะครับ นี่ก็จะเป็นคู่มือพนักงานใหม่นะครับ จะมี รายละเอียดต่างๆนะครับ ที่เราเนี่ยจะต้องศึกษาก่อนนะครับ ก่อนที่ เราเนี่ยนะครับ จะเริ่มเล่นเกมนี้นะ ก็อันนี้ก็จะพิมพ์นะครับ เมื่อ 9 พฤษภาคม ปี 1959 นะครับ คริสต์ศักราช ก็เรียนพนักงานใหม่นะครับ ยินดีต้อนรับสู่เส้นทางเดิน ตลอดช่วงปี 1959 ก็คือธีมของเนื้อเรื่องเกมนี้นะครับ ก็คือ มันจะเกี่ยวกับ ในปี 1950 เนี่ยนะครับ มันจะเป็นธีมที่ โลก ยุคอดีต แต่ว่า ไฮเทคกว่ายุคปัจจุบันเนี่ยนะครับ ก็คือ มันเป็นความไฮเทคที่คลาสสิกอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ผสมผสานความคลาสสิกของ ยุคสมัยก่อน แล้วมันเป็นเหมือนกับโลกคู่ขนานนะครับ รูปทรง หรือว่าแฟชั่นหลายๆอย่างเนี่ย มันก็เปลี่ยนไปนะครับ ก็มันก็จะเป็นลายเส้นใหม่ที่เราจะได้เห็นกันอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ในเรื่องเนี่ยนะครับ ในปี 1950 เนี่ยนะครับ การซื้อของแคตตาล็อกเนี่ยจากบ้านกลายเป็นกระแสแห่งความสะดวกสบายสมัยใหม่นะครับ ก็ช่วงนั้นก็จะเป็นช่วงยุคทองแห่งหนังสือแคตตาล็อกนะครับ อย่างประเทศไทยหรืออะไรอย่างเงี้ยก็จะมี Friday ของมิสทีนนะครับ เกิดใครเคยสั่งอะไรประมาณนี้นะครับ เราสั่งกับแคตตาล็อกเนี่ยสั่งกับคนที่ถือแคตตาล็อกมาหรือพนักงานขายเนี่ยนะครับ แล้วเขาก็จะจดรายการนั้นนะครับ แล้วก็สั่ง ให้มาส่งเนี่ยแหละครับ การเกิดการขนส่งขึ้นเยอะแยะมากมายนะครับ ก็คือ การซื้อแคตตาล็อกนะครับ จาก ที่บ้านกลายเป็นกระแสแห่งความสะดวกสบายสมัยใหม่ แต่เวลาในการจัดส่งที่ยาวนาน และความต้องการของลูกค้ากลับ กลายเป็นปัญหาก็คือโอ้โหยุคสมัยก่อนเนี่ยนะครับ พวก ระบบการจัดส่งอะไรเงี้ยมันก็ยังไม่มีนะครับ บริษัทขนส่งมันก็ยังไม่มี คือมันเพิ่งจะมีการเริ่มต้นการขนส่ง คือเราเนี่ยนะครับ ต้อง วางแผนขนส่ง ระบบเนี้ยนะครับ แต่เกมนี้คือเราไม่ได้แข่งขันกันนะครับ ผู้เล่นทุกคนนะครับ ต้องช่วยกันนะครับ ถือว่าเป็น หุ้นส่วนนะครับในบริษัทเดียวกันนะครับ ที่เราต้องช่วยกัน บริหารนะครับทำยังไงก็ได้นะครับ ให้ เราสามารถจัดส่งสินค้านะครับ ได้รวดเร็วนะครับก่อนที่ ความต้องการของลูกค้าเนี่ยนะครับจะขึ้นสูงเกินไปนะครับ ก็คือถ้าชนะก็ชนะกันหมดนะครับ ตรงนี้เราต้องวางแผนกันให้ดีนะครับ ที่ Express Route Delivery Service เรามุ่งมั่นที่จะปฏิวัติอุตสาหกรรมการขนส่งด้วยเครือข่ายยุคอวกาศของ รถบรรทุกและเครื่องบินอัตโนมัติไร้คนขับ คุณและทีมงานที่เพิ่งได้รับการว่าจ้างของคุณได้รับมอบหมายให้ดูแล แผงควบคุมเพื่อให้ระบบทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพเพียงพอต่อความต้องการที่เพิ่มขึ้น ก็คือนี่คือความไฮเทค ที่เราเห็นนะครับก็คือ รถเครื่องบินเนี่ยนะครับที่ใช้ขนส่งเนี่ยนะครับ มันไร้คนขับนะครับคือไม่ต้องใช้คนขับเนี่ยนะครับ เราสั่งอย่างเดียวนะครับเราไม่ต้องไปนั่งขับเองเนี่ยนะครับ บัญชาการเราแค่ควบคุม อุปกรณ์หน้าปัดของเราเนี่ยนะครับอุปกรณ์ไฮเทคของเราเนี่ยนะครับพอนะครับ อยู่ตรงที่แผงควบคุมพอนะครับ อะไรอย่างเงี้ยคือความไฮเทคนะครับ ภาพรวมนะครับเมื่อพนักงานใหม่เนี่ย จะสอนทุกสิ่งที่คุณจำเป็นต้องรู้เพื่อให้ระบบ Express Route ทำงานได้อย่างราบรื่นก่อนอื่นนี่คือความพยายามของทีมและพนักงาน 1-4 จะให้ความร่วมมือและคิดอย่างมีกลยุทธ์ เพื่อขยายบริษัทขนส่งแบบอัตโนมัติแห่งใหม่ของเราลูกค้าจะใช้บริษัทของเราในการจัดส่งพัสดุทั่วสหรัฐอเมริกา เมื่อมีคำขอจัดส่งเพิ่มมากขึ้นความต้องการโดยรวมเกี่ยวกับโครงสร้างพื้นฐานของเรา Express เรา คุณต้องใช้ความสามารถเฉพาะทางของคุณและทำการอัปเกรดเชิงกลยุทธ์กับอุปกรณ์ของเราเพื่อให้ก้าวนำหน้าความต้องการหากคุณกรอกแท็กพัสดุที่จะส่งก่อนหมดเวลา ความต้องการความควบคุมไม่ได้คุณจะชนะ คุณจะล้าหลังหรือคุณจะส่งมอบอนาคต นี่ก็จะเป็นเหมือนกับอะไรนี่ครับก็สามารถหา ดาวน์โหลดหนังสือนี้ได้ มีต้องสแกน QR code นะครับ แอป โหลด แอปสแกน QR code ผมก็จะแปะไว้ที่ลิงก์ด้านล่างนะครับ เพราะว่าเราอาจจะได้ใช้นะครับสำหรับเกมนี้ เพราะว่ามันต้องใช้ ถ้าเกิดใครอยากรู้ว่าพัสดุ เนี่ย ที่เขาส่งเป็นอะไรเนี่ยเราสามารถใช้เครื่องสแกนได้นะครับอะไรเงี้ย ถ้าไปโหลดมาก็จะได้พวกหนังสือพวกนี้มานะครับ อันนี้ก็จะเป็น QR code นะครับ แอป โหลด แอปสแกน QR code ผมก็จะแปะไว้ที่ลิงก์ด้านล่างนะครับ เพราะว่าเราอาจจะได้ใช้นะครับสำหรับเกมนี้ เพราะว่ามันต้องใช้ ถ้าเกิดใครอยากรู้ว่าพัสดุ เนี่ย ที่เขาส่งเป็นอะไรเนี่ยเราสามารถใช้เครื่องสแกนได้นะครับอะไรอย่างเงี้ย ถ้าไปโหลดมาก็จะได้พวกหนังสือพวกนี้มานะครับ อันนี้ก็จะเป็นผู้เชี่ยวชาญนะครับผู้เชี่ยวชาญก็จะมีความสามารถแตกต่างกันนะครับ ตรงนี้เดี๋ยวเราก็จะเลือกกัน คนละหนึ่ง เป็นการนะครับ เลือก1คนนะครับเลือก1ใบ นี่จะเป็น พวก item totem แล้วก็การ์ดแล้วก็บอร์ดนะครับ คือ accessory ต่างๆครับที่จะเอาไว้เล่นเกม เนี่ยนะครับ เดี๋ยวเราค่อยมาเรียนรู้กันอีกทีกันอย่างเงี้ยผมเกริ่นให้ฟังแล้วกัน นี่ก็ ตรงนี้นะครับ นี่ก็จะเรียก เป็น map game board นะครับนี่จะเป็นแผนที่ สหรัฐนะครับอเมริกา แบ่งออกเป็น4ภูมิภาคเนี่ยนะครับ เป็นสีต่างๆนะครับ จะมีเมืองมีอะไรอย่างนี้นะครับ เราต้องจะมีกรอบ ตรงนี้สังเกตนะครับเราจะเอาเนี่ย เขาเรียกว่ากล่อง หรือแพ็กเกจเนี่ยนะครับที่ลูกค้าเนี่ยนะครับ จะเอา มาให้เราส่งเนี่ยนะครับเราต้องเริ่ม จากไปรับนะครับ แล้วก็ไปส่ง นะครับ ก็คือ เราต้อง เรียง สีตัวนี้ให้ครบนะครับ เราถึงจะก่อนที่เวลา ความต้องการของลูกค้าเนี่ยนะครับ จะหมดนะครับ เราถึงจะ ชนะนะครับ แต่ถ้ามันกลับกันเนี่ยก็แพ้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นห้อง บรรทุกนะครับของ เครื่องบิน แล้วก็ รถบรรทุกนะครับแต่ไอ้สองอันนี้คือของรถบรรทุก แล้วอันนี้ก็จะเป็น โทเค็นนะครับ ของผู้เล่นนะครับ โทเค็นของเราจะเป็น รถ บรรทุกคนละคันนะครับ คนละสีนะครับ นี่จะเป็นโทเค็น เครื่องบินนะครับ แต่ละผู้เล่นเนี่ยนะครับ ต้องเลือก อย่างใดอย่างหนึ่งนะครับเข้าใจใช่ไหม คนละอย่างนะครับช่วยกันบริหารนะครับ วางแผนนะครับ แต่เดินกันคนละรอบนะครับ และทรัพยากรบางอย่างเราก็แบ่งปันกันไม่ได้นะครับเข้าใจใช่ไหมของใครของมันนะครับ อย่างเช่น แบตเตอรี่เนี่ยนะครับ ที่เริ่มต้นเกมมาจะได้แจกคนละ3ก้อนนะครับอ่ะ ตรงเนี้ยเราเอามาให้กันไม่ได้นะครับ เข้าใจนะ โอเค เนี่ยกล่องแพ็กเกจมันก็จะมี75นะครับ75แพ็กเกจ ถ้าเราสแกน QR code เนี่ยนะครับ มันก็จะเห็นของข้างในว่าเขาบรรจุอะไรครับ อันเนี้ย คือฝั่งด้านหลังไพ่นะครับ ก็คืออันนี้คือ เป็นเหมือนกับ ข้างหลังเนี่ยนะครับ แล้วเนี้ยก็คือข้างหน้านะครับ ข้างหน้า ก็จะบอก นี่นะครับ ผู้ส่ง ผู้รับ คะแนน เขาเรียกว่า คะแนนความต้องการของลูกค้านะครับต่อแพคเกจจิ้งอันนั้นนะคือความต้องการอยู่ที่ระดับ2ไม่ได้เร่งรีบอะไรมากเนี่ยนะครับ ส่วนอันเนี้ย มันก็คือค่าความต้องการต่ำนะครับ ถ้าเกิดค่าความต้องการสูงมันจะเป็นสีขาวมันจะเป็นแบบนี้นะครับ เนี่ยนะครับอันนี้ความต้องการต่ำ1 2 3เนี่ยนะครับเป็นความต้องการต่ำมา4 5เนี่ยคือความต้องการสูง ประมาณนี้ เมื่อเราอ่าน คู่มือพนักงานใหม่จบแล้วนะครับเราถึงจะได้เริ่มงานจะถึงจะทำงานเป็นนะครับ โทเค็นเนี่ยนะครับ รูปคนเนี่ย มันก็คือ โทเค็นของลูกค้านะครับและไอ้แถบที่เขาเดินเนี่ยก็คือความต้องการของเขานะครับ สีเขียวเนี่ย มันก็จะคือ สัญญาณไฟ ที่เครื่องรับออเดอร์นะครับว่าเพิ่ม แพ็กเกจอะไรนะครับ ไฟสีเหลืองสีแดงเนี่ยนะครับสีเขียวก็ความต้องการยังต่ำนะครับ สีมันจะไล่ไปสีแดงความต้องการสูงเนี่ยนะครับ ถ้าเกิดความต้องการสูงเนี่ยเราอาจจะ จบเกมได้เลยนะครับเข้าใจนะครับเดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวจะเข้าไปเรียนรู้กันในเกม